สวัสดีพี่น้องที่พูด สบายดีเนาะโอ้ยฮ้อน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 แดดได้พี่น้องเอ้ย เฮามาตามต่อลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นได้โชคมันกันบ่เนาะ เอฟ ซี เฮาทุกคนทุกคน ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศเนาะที่เขาติดตามช่องเซียนซาอุพาโชคเด้อ แต่กำลังเฮ็ดงานอยู่เด้นี่ ว่าจะติเข้าห้องแล้ว ฮ้อนแดด <coughs> ฮ้อนแดด <coughs> ฮ้อนแดดฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดด มา ปฏิ ลงทาง YouTube นี่ให้หน้าลาวสตาร์นะเพราะว่าเฮาบ่มีเวลาเนาะ เบิ่งแดดเด้อ แดดมันก็บ่กล้าตัวนี้ได้มื้อนี้แต่ว่ามันเอาเอานะ ลมกำลังสิมา <coughs> โอ้ยสมัครคั่นนี่ ตายสิ ฮ้อนฮ้อน อาจสิถ่ายแล้วก็สิลงไปให้เสียมันแล้วนะเพราะว่า เฮาบ่ทันได้คำนวณหยังอยู่ ซุมทางในก็หลายอยู่ ว่านั่งเบิ่งเลขมันออกแล้วก็ลงไปเลยว่าสนุกให้มันแล้วไปเลยนะ เทละอย่างเทละสุดไป เดี๋ยวมันเวลาบัดเริ่มมันจะไปลงให้กันอีกได้เริ่มได้นี่ เริ่มหน้าเริ่มหลัง เนี่ยต้นนี่กินได้เอฟซีเนี่ยต้นนี่กินได้เนี่ยต้นเนี่ย เนี่ยต้นต้นยังเบิ่งต้นจากบ่นี่ ผู้เฮ็ดงานอยู่กับแขกรู้จักดีนี่ เนาะ มาเบิ่งเลขเฮาเนาะเพราะบ่ไปโดนเนาะเอาสั้นๆเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ สัตว์บ่สัตว์ก็ แตะกดแล้วก็ดึงกันมาเบิ่งเอาเองเด้อ นี่มันสิล่มเด้นี่ มื้อนี้เฮาก็ให้วิ่งห้าแปดเนาะ มื้อนี้มันก็ออกยังล่ะ แปดห้าบอกข้างล่างเด้ มันออกแปดห้า หนึ่งสองสองบ่ ก็ได้อยู่ดอก เอฟ ซี เฮาได้ทุกกันทุกคู่ทุกคนอยู่ วิ่งลูดก็โอเค ได้ ได้ล่างละ เอาค่อยโชคดีทุกคนทุกคนเด้อเขามาติดตาม ส่องเซียนเสาพระโศกไม่ต้องห่วง เรียกลาวสตาร์เฮานี่กินกลมๆเลยล่ะรูดอย่างเดียว อยากได้เงินนะนะ มื้อนี้ให้มันเข้าตัวรูดเข้าตัวจอพร้อมเด้ เอาให้ เอฟ ซี เฮาโศกมานำกันทุกคู่ทุกคนเด้อ เฮาสิลงแค่นี้ล่ะเอาสวัสดีครับผม